ความหมายของคำว่าแฮตทริกในโลกของเกมลูกหนัง หมายถึงการที่นักฟุตบอลคนใดคนหนึ่ง สามารถยิงประตูได้อย่างน้อยถึง สาม ลูกภายในเกมเดียวกัน และในที่นี้จะนับรวมถึงการสอยตะข่ายในหนึ่งเกมได้มากกว่า สาม ประตูเข้าไปด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ยากอยู่พอสมควรเลย โดยเฉพาะในเกมฟาดแข้งระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นในเกมระดับทีมชาติ หรือเกมสโมสรระดับอาชีพ ทั้งนี้จอห์นแม็กดูกัลตำนานนักเตะทีมชาติสกอตแลนด์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้รับการจารึกชื่อ เป็นนักฟุตบอลที่ยิงแฮตทริกในเกมอย่างเป็นทางการได้เป็นคนแรกของโลก โดยจัดการเหมาคนเดียว สาม ประตู ในเกมนัดกระชับมิตรที่เปิดบ้านไล่ตอนชนะอังกฤษไปแบบขาดลอย ด้วยสกอร์ เจ็ด ประตูต่อ สอง เมื่อวันที่ สอง มีนาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งแปดเจ็ดแปด หรือเมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีก่อนนู่นเลย หลังจากนั้นได้มีนักเตะชื่อดังระดับโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่เคยทำแฮตทริกได้อยู่หลายคนเลย ลองไปดูกันว่ามีรายชื่อของใครกันบ้างที่ติดโผเป็นนักฟุตบอลที่ทำแฮตทริกได้มากที่สุดในห้าอันดับแรกของวงการลูกหนังโลก โดยนับผลงานของแต่ละคนที่ได้ฝากเอาไว้จนถึงช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ดังต่อไปนี้เลย เริ่มต้นกันด้วยอันดับ ห้า เป็นของโรเบิร์ตเลนวานดอฟสกี้กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ ซึ่งเคยทำแฮตทริกจนถึงช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง โดยแบ่งออกเป็นการซัดแฮตทริกในเกมระดับสโมสรทั้งหมด สิบเก้า ครั้ง ซึ่งสามารถแยกย่อยออกเป็นเมื่อตอนสมัยที่ค้าแข่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ทั้งหมด สาม ครั้ง และย้ายไปยิงแฮตทริกให้กับบาเยิร์นมิวนิกทีมต้นสังกัดปัจจุบันได้มากถึง สิบหก ครั้ง ส่วนในเกมระดับชาติเคยซัดแฮตทริกให้ทีมชาติบ้านเกิดได้ทั้งหมด หก ครั้ง และยังคงครองสถิติเป็นนักฟุตบอลที่ใช้เวลาซัดแฮตทริกจากการยิงคนเดียว สาม ประตู ในเกมเดียวกันได้แบบรวดเร็วที่สุดในโลก ซึ่งได้จารึกผลงานเอาไว้ในศึกยูโร สองพันสิบหก รอบคัดเลือกนัดที่โปแลนด์เปิดบ้านและถล่มจอร์เจีย สี่ ประตูต่อศูนย์ โดยใช้เวลายิงครบทั้ง สาม ลูกเพียง สาม นาที ห้าสิบเก้า วินาทีเท่านั้น อันดับ สี่ เป็นของหลุยส์ซัวเรสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัย ซึ่งเคยทำแฮตทริกจนถึงช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้ง โดยแบ่งออกเป็นการซัดแฮตทริกในเกมระดับสโมสรได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ซึ่งสามารถแยกย่อยออกเป็นเมื่อตอนสมัยที่ค้าแข่งอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมได้ทั้งหมด เก้า ครั้ง หลังจากนั้นได้ย้ายไปยิงแฮตทริกให้ลิเวอร์พูลได้ถึง ห้า ครั้ง และย้ายไปซัดแฮตทริกให้บาร์เซโลนาได้มากถึง สิบสาม ครั้ง แต่ยังไม่เคยยิงแฮตทริกให้กับแอตเลติโกมาดริดทีมต้นสังกัดปัจจุบันได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนในเกมระดับชาติเคยซัดแฮตทริกให้ทีมชาติบ้านเกิดได้ทั้งหมด สอง ครั้ง อันดับ สาม เป็นของเลโอเนลเมสซี่กองหน้ากัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งเคยทำแฮตทริกจนถึงช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง หรือในช่วงก่อนที่จะย้ายมาซบปารีสแซงต์แชร์แมงได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้ง โดยแบ่งออกเป็นการซัดแฮตทริกในเกมระดับสโมสรได้ทั้งหมด สี่สิบแปด ครั้ง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนสมัยที่ค้าแข่งกับบาร์เซโลนาทั้งหมดเลย โดยยังคงเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่ซัดแฮตทริกในศึกลาลิกาสเปนได้มากที่สุดถึง สามสิบหก ครั้ง และเป็นเจ้าของสถิติยิงแฮตทริกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มากที่สุดถึง แปด ครั้ง ร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสด้วยจำนวนเท่ากันพอดีเลย ส่วนในเกมระดับชาติเคยซัดแฮตทริกให้ทีมบ้านเกิดได้ทั้งหมด หก ครั้ง อันดับ สอง เป็นของคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสซึ่งเคยทำแฮตทริกจนถึงช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ครั้ง โดยแบ่งออกเป็นการซัดแฮตทริกในเกมระดับสโมสรทั้งหมด สี่สิบแปด ครั้ง ซึ่งสามารถแยกย่อยออกเป็นเมื่อตอนสมัยที่ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง ครั้ง หลังจากนั้นได้ย้ายไปยิงแฮตทริกให้กับเรอัลมาดริดได้มากถึง สี่สิบห้า ครั้ง และได้ย้ายไปซัดแฮตทริกให้กับยูเวนตุสได้อีก สอง ครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่ยิงแฮตทริกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มากที่สุดถึง แปด ครั้ง ร่วมกับลิโอเนลเมสซี่ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาอีกด้วย ส่วนในเกมระดับชาติเคยซัดแฮตทริกให้บ้านเกิดได้ทั้งหมด เก้า ครั้ง ปิดท้ายด้วยอันดับหนึ่งเป็นของตำนานกองหน้าทีมชาติบราซิล นั่นก็คือเปเล่หรือที่มีสมญานามแบบไทยๆว่าไข่มุกดำซึ่งเคยทำแฮตทริกในช่วงตลอดระยะเวลาของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ได้มากที่สุดในโลกถึง เก้าสิบสอง ครั้งเลยทีเดียว และมีการบันทึกเอาไว้ใน Guinness World Record หนังสือรวบรวมสถิติแห่งความเป็นที่สุดของโลกในเรื่องต่างๆอีกด้วย โดยแบ่งออกเป็นการซัดแฮตทริกในเกมระดับสโมสรได้ทั้งหมด แปดสิบห้า ครั้ง ซึ่งทำได้ตอนสมัยที่ค้าแข่งกับซานโตสในบ้านเกิด ระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ทั้งหมดเลย ส่วนในเกมระดับชาติเคยซัดแฮตทริกให้ทีมบ้านเกิดได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งทั้งหมดนี้คือ ห้า อันดับนักฟุตบอลที่ทำแฮตทริกได้มากที่สุดในโลก โดย สอง ดาวเตะแห่งยุคปัจจุบันอย่างเลโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดยังคงต้องยอมชิดซ้ายเพื่อหลีกทางให้กับเปเล่ซึ่งยังคงรั้งอันดับหนึ่งแบบไร้เทียมทานกันต่อไป บอลบาคาร่า เกม สล็อต ยิงป่า พร้อมโปรแรงๆ แอดมาเลย แอด ทูเดย์ แปดแปด